สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาแนะนำการแปลงไฟล์ภาพเป็นตัวอักษรนะครับ เพื่อนำไปใช้งานนะครับ วันนี้เราจะใช้โปรแกรม LINE นะครับที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับ ก็เข้าระบบปกติเลยนะครับ มาเข้าระบบมาได้แล้วนะครับ ก็เลือก LINE สักกลุ่มหนึ่งหรือสักคนหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถฝากไฟล์ได้นะครับ ในที่นี้ผมเลือก LINE Bot ที่สร้างขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็นำไฟล์ภาพ ที่ต้องการแปลงเป็นตัวอักษรนะครับ นำมาส่งใน LINE ได้แล้วนะครับ ไฟล์ภาพอยู่ใน LINE เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เปิดไฟล์ภาพขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับ เพื่อมากดคำสั่ง สแกนข้อความนะครับ เป็นรูปตัว A ตรงนี้นะครับ รอสักครู่ ได้ข้อความมาแล้วนะครับ เป็นตัวอักษรเรียบร้อย เราก็สามารถ Copy ข้อความนี้นะครับนำไปใช้งานได้นะครับ โดยคำสั่งปกติที่เราใช้งานทั่วไปนะครับ ก็ Ctrl C นะครับ Copy หรือคลิกขวา เพื่อคัดลอกนะครับ ในที่นี้ผมใช้ Mac ในการสาธิตนะครับ เราสามารถใช้ปุ่ม Command แล้วก็ C ได้นะครับ เช่นเดียวกันกับ Ctrl C นะครับ จากนั้นได้แล้วนะครับ ก็ไปเปิด โปรแกรม Microsoft Word หรือโปรแกรมที่เราต้องการนำข้อความไปใช้นะครับ เปิดมาได้แล้วนะครับ ก็ คลิกขวา วาง จากนั้นนะครับตรวจสอบข้อความที่ได้มานะครับ การแปลงของ LINE นี้นะครับ ก็จะผิดพลาด น้อยนะครับ น้อยน้อยมากๆเท่าที่ลองใช้งานมานะครับ จากนั้นข้อความที่ได้นะครับ ก็เหมือนกับ ที่เราพิมพ์ขึ้นมาด้วยตัวเองเลยนะครับ สามารถ เปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนขนาด เปลี่ยนสีก็ได้นะครับ เราอยากได้อะไรก็ จัดการได้หมดเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ขออนุญาตแนะนำอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็มีคนถามต่อมาว่า ถ้าไฟล์ PDF ล่ะทำยังไง ในที่นี้ผมจะทำอย่างนี้นะครับ ไฟล์ PDF เนื่องจากโปรแกรม LINE นะครับ ไม่สามารถส่งไฟล์ PDF ได้โดยตรง ฉะนั้นผมจะทำอย่างนี้นะครับ เปิดไฟล์ PDF ขึ้นมานะครับ แล้ว capture หน้าจอข้อความนี้ไว้ ถ้าเป็น Windows นะครับ เราก็จะใช้ปุ่ม Print Screen ได้นะครับ แล้วก็ จะได้ภาพขึ้นมา ในที่นี้ผมสาธิตด้วยเครื่อง Mac นะครับ ผมจะกดปุ่ม Command Shift เลข 4 จะมีเคอร์เซอร์มาหน้าตาอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถ crop ภาพ ในส่วนของข้อความที่เราต้องการนะครับ ได้ไฟล์ภาพมาแล้ว จากนั้นนะครับนำไฟล์ภาพไปใส่ในโปรแกรม LINE เช่นเดียวกัน เมื่อไฟล์ภาพมาแล้วนะครับ ก็ทำวิธีการเดียวกันก็คือเปิดขึ้นมาก่อนนะครับ ในที่นี้คือจากไฟล์ PDF เมื่อสักครู่กลายเป็นไฟล์ภาพแล้วนะครับ ก็มาเลือกไอคอนสแกนข้อความเช่นเดิม รอสักครู่ มาแล้วนะครับ ก็ Copy ไปนะครับ เปิดโปรแกรมที่เราต้องการนำข้อความนี้ไปใช้นะครับ ตรวจสอบความถูกต้องกันสักเล็กน้อยนะครับตรงนี้มีผิดพลาดนะครับ ตรงนี้เช่นกัน เหมือนกันเลยนะครับเมื่อสักครู่ สามารถทำได้ทุกอย่างเช่นเดียวกัน เปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนขนาดได้หมดนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ตัวอักษรนะครับ จากการแปลงไฟล์ภาพเมื่อสักครู่มาใช้งานแล้วนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ การเรียนรู้โดยการลงมือทำ หากท่านรู้เรื่องนี้แล้วนะครับ แล้วได้ฝึกฝนทำบ่อยๆ ก็จะเป็นประโยชน์กับท่านนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีและขอบคุณครับ